มีบริษัทหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาก็คือเสาเข็มเหล็ก ซึ่งผมบอกว่าเขาจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ใช่บริษัทเข็มเหล็กนะครับซึ่งไปติดตั้งให้ลูกค้าโดยที่ไม่มีเรื่องคุณภาพเข้ามานะครับวิศวกรก็ไม่มีเซ็นไม่มีการออกแบบที่ดีนะครับลดสเปคลงไปเพื่อให้ราคามันต่ำเพื่อให้เขาได้งานแต่สิ่งสำคัญคือเวลา บ้านมันพังลงมาบ้านมันเกิดแคร็กบ้านเกิดร้าวขึ้นมา ผมถามว่าคนคนนั้นหายไปไหน วันนี้นะครับเราคงมาคุยกันต่อจากEP ที่แล้วนะครับเราคงมาคุยว่าหลังจากที่คำว่าเข็มเหล็กเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วนะก็จะมีการที่จะลอกเลียนแต่คำว่า ก๊อปเนี่ยอันนี้ต้องเรียนว่า ใช้แค่ชื่อแล้วขายให้ลูกค้าเนี่ยนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วลูกค้าเดือดร้อน ผมถามก่อนว่าคุณไม่เห็นใจลูกค้าเหรอต้องบอกว่าเบสโดยพื้นฐานเลยนะครับ CEO เข็มเหล็กมีแนวคิดอันหนึ่งก่อนเลยก็ว่าคนทุกคนเลย เขาจะสร้างบ้านเนี่ย หนึ่งชีวิตเนี่ย คนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับของโลกใบนี้เลย สร้างบ้านได้หนึ่งหลังเท่านั้นในหนึ่งชีวิตแต่โอเคคนรวยคนมีระดับอาจจะอีกมุมหนึ่งนะครับนี่คือจุดคิดของ CEO เข็มเหล็กนะครับหรือบริษัทเข็มเหล็กเลยว่า ทำอะไรแล้วต้องทำให้จริงนะครับทำให้สุดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับลูกค้าขึ้นมาได้นะครับเราถึงมี backup เรื่องประกันภัย เรามี research เรื่องคุณภาพนะครับทุกอย่างคือการใช้เงินหมดแต่ถามว่าในมุมคนที่ลอกเลียนแบบเขาไม่มีแบบเราเขาอาศัยแค่คำว่า ความไม่เข้าใจของลูกค้านะครับก็เลย มีการสั่งซื้อจากคนที่ปลอมตัวมาแล้วกันนะครับในโจทย์ของเราครั้งนี้จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับว่ามีบริษัทหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาก็คือเสาเข็มเหล็ก ซึ่งผมบอกว่า เขาจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ใช่บริษัทเข็มเหล็กนะครับซึ่งไปติดตั้งให้ลูกค้าโดยที่ไม่มีเรื่องคุณภาพเข้ามานะครับวิศวกรก็ไม่มีเซ็นไม่มีการออกแบบที่ดีนะครับลดสเปคลงไปเพื่อให้ราคามันต่ำเพื่อให้เขาได้งานแต่สิ่งสำคัญคือเวลา บ้านมันพังลงมาบ้านมันเกิดแคร็กบ้านเกิดร้าวขึ้นมา ผมถามว่าคนคนนั้นหายไปไหนทีมเข็มเหล็กได้มีโอกาสเข้าไปบ้านลูกค้าหลังนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาค่อนข้างจะเฮิร์ตมากเสียใจมากนะครับเพราะว่าด้วยมุมที่บอกฮะคนก่อสร้างก็อยากอยู่บ้านละแต่พอเจอเคสแบบนี้ขึ้นมา ตอนที่ไม่มีน้ำหนักลงไปก็ไม่มีอะไรนะครับแต่พอตอนที่เอาบ้านลงไปนะครับสร้างบ้านขึ้นมาแล้วเกิดทรุด ปัญหาคือบ้านก็ร้าวนะครับทุกอย่างตอนซ่อมเนี่ยยากกว่างานสร้างใหม่แน่นอนแล้วก็ไม่รู้ว่าจุดไหนด้วยซ้ำนะครับก็ต้องเท่ากับเหมือนลงฐานรากใหม่ต้องรื้อบ้าน ออกมาแล้วก็ลงใหม่นะครับผมว่าด้วยคำว่าบริษัท KEMREX เราเห็นใจเลยแต่เราไปแก้งานให้จบละนะครับก็โดยที่เราเข้าไปช่วยเขาละติดตั้งเรียกว่ารุ่น D76 ลึกลงไป20 เมตรให้ลูกค้าถึงดินดานเลยซึ่งไปรับบ้านหลังนี้ได้แน่นอนนะครับก็เลยกลายเป็นโจทย์หนึ่งที่มาบอกทุกๆคนให้รับทราบว่าก่อนจะสั่งซื้อเลยจริงๆเนี่ยดูตราสัญลักษณ์ก่อน สัญลักษณ์ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์คุณภาพเลยแล้วกันต้องดูใบรับรองต้องดูใบประกันภัยนะครับตรวจสอบทั้งหมดทีมงานเข้าไปมีชุดฟอร์มหรือเปล่ามีโลโก้เข็มเหล็กแบบนี้ไหมนะครับแล้วก็มีรถติดตั้งมีทีมติดตั้งที่เข้าใจงานหรือเปล่าพูดออกมาในเชิงของวิชาการได้หรือเปล่านะครับว่าเอ๊ะเราหมุนลงไปเราติดตั้งลงไปเนี่ยด้วย torque เท่าไหร่ นะครับมีวัด torque ไหมเครื่องมือพร้อมไหมเครื่องมือผิดก็ไม่สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับของเราลงทุนในมุมเรื่องพวกนี้เยอะมากเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับลูกค้านะครับ เข็มเหล็กตัวจริงต้องบริษัทเข็มเหล็กเท่านั้น